โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่ง โดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการรวบรวมตัวอักษร ที่จะเป็นตัวอักษรที่กระจายตัวอยู่ตาม map เหมือง ซึ่งจะมีตำแหน่งไหนบ้างหรือมีวิธีการเก็บอย่างไร ตัวของเรานั้นก็มาดูไปพร้อมๆกันเลย โดยก่อนอื่นนั้นผมจะมาบอกวิธีการในการเก็บอักษร โดยตัวอักษรที่กระจายตัวอยู่ตาม map นั้น วิธีการเก็บนั้นตัวของเราจะต้องถอด Lumen Stone แล้วจากนั้นจึงค่อยเข้าไปเก็บ ก็เพราะว่าถ้าหากเราไม่ถอด Lumen Stone แล้วเราก็ ตัวของเรานั้นจะเก็บยากหรือเก็บแทบจะไม่ได้เลย ก็จะเป็นแบบเจ้าของช่องในคลิปนี้เลย โดยในคลิปนี้นั้นตัวของผมนั้นขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ในคลิปนี้นั้นเป็นการรวบรวมตามที่ผมเล่นมา ถ้ามีการตัดคลิปเร็วไปหรือไม่เข้าใจอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนเลย เจ้าของช่องมันไม่รู้ว่าต้องถอด Lumen Stone ก่อนนะนะ ซึ่งถ้าพร้อมแล้วรอบสองก็สามารถมารับชมรับฟังกันได้เลย โดยจุดแรกและจุดที่สองที่ผมจะพามานั้นจะอยู่ตรงบริเวณโบราณสถานระฆังทางฝั่งซ้าย ซึ่งในบริเวณนี้นั้นก็จะมีอยู่สองจุดด้วยกัน ตัวของเรานั้นก็สามารถวาร์ปมาตรงจุดวาร์ปใกล้ๆนั้นได้เลย โดยเมื่อวาร์ปมาถึงเรียบร้อยแล้วนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาเลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั้นเราก็ทำการถอด Lumen Stone ออกซะก่อน เพื่อให้ตัวของเรานั้นจะสามารถเก็บตัวอักษรได้สะดวก ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็เป็นการถอด Lumen Stone ครั้งเดียวในการเก็บของเจ้าของช่องเนี้ยนะ ซึ่งก็อย่างที่เห็นมันก็คืออันสุดท้ายเลยอะนะ ซึ่งเมื่อเราเก็บตรงบริเวณนี้แล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไปซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงบริเวณนี้ โดยจุดที่สองที่ใกล้ๆกันจะอยู่บริเวณฝาผนังตรงนี้เลย ซึ่งเมื่อตัวเราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปยังที่ต่อไปกัน โดยต่อไปนั้นจะเป็นจุดที่สามและจุดที่สี่ ซึ่งตัวของมันนั้นจะอยู่ตรงบริเวณโบราณสถานทางด้านล่างขวา ตัวของเรานั้นก็สามารถวาร์ปมาตรงจุดวาร์ปใกล้ๆนั้นได้เลย ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย ตัวอักษรสองอันนี้จะอยู่ตรงบริเวณหอคอยอะนะ โดยเมื่อตัวของเราขึ้นมาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว ตัวอักษรนั้นจะอยู่ตรงบริเวณฝาผนังเลย ซึ่งเมื่อตัวของเราเก็บอักษรตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้ว ให้ตัวของเรานั้นกระโดดลงหลุมมา โดยเมื่อตัวของเราลงมาถึงด้านล่างก็จะมีห้องอยู่สองฝั่ง ซึ่งฝั่งที่ไม่ได้มีระฆังนั้นจะมีตัวอักษรอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็เก็บแล้วไปยังที่ต่อไปกันเลย โดยจุดที่ห้านั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางไปโบราณสถานด้านบนซ้าย ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถว้าร์ปมาตรงบริเวณนี้ได้เลย อ่า อันนี้มันเป็นจุดวาร์ปของ quest เทพเจ้าเดนสเลฟอะนะ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องกระโดดลงไปก่อนอะนะ ซึ่งตัวอักษรโบราณนั้นจะอยู่ตรงบริเวณเสานี้แหละ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะเก็บและไปยังที่ต่อไปกัน ซึ่งในจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางไปโบราณสถานทางด้านล่างขวา ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปที่อยู่ใกล้ๆนั้นได้เลย ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็เช่นเดิมวิ่งตามมาได้เลย ซึ่งตำแหน่งของอักษรโบราณนั้นจะอยู่ตรงบริเวณซากโบราณสถานในนี้เลย ซึ่งตัวของเรานั้นก็เก็บแล้วไปยังที่ต่อไปกันได้เลย โดยในจุดต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณมุมบนขวาของแมปเหมือง ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะวาร์ปไปตรงบริเวณจุดวาร์ปใกล้ๆ โดยเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนั้นก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั้น ทางด้านหน้ามันจะมีก้อนพลังงานสีดำขวางอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องใช้ Lumen Stone ในการละลายทางด้านหน้า ก็เพราะว่าอักษรโบราณนั้นจะอยู่ข้างในนี้ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะเก็บแล้วไปยังที่ต่อไปกัน โดยในส่วนต่อไปนั้นจะอยู่ตรงบริเวณทางเข้าส่วนลึกสุดของถ้ำ ซึ่งตัวของเรานั้นก็สามารถวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปใกล้ๆ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถเดินย้อนตามผมมาได้เลย โดยตำแหน่งของอักษรโบราณนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้ โดยต่อไปอันสุดท้ายที่เก้านั้นจะอยู่ตรงบริเวณด้านในลึกสุดของบริเวณถ้ำแห่งนี้ ซึ่งก็สามารถว้าร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปใกล้ๆ โดยเมื่อมาถึงแล้วนั้นก็สามารถตามผมมาได้เลย โดยตำแหน่งของอักษรโบราณนั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งตัวของเรานั้นก็เก็บและรับความสำเร็จไป ถ้าเราเก็บครบทั้งเก้าอันเรียบร้อยอะนะ ซึ่งในข้างต้นนั้นก็จบไปสำหรับการตามหาตำแหน่งของอักษรโบราณทั้งเก้าจุด ซึ่งก็ทำให้ตัวของเรานั้นมีข้อสงสัยว่าอักษรโบราณทั้งเก้านี้มีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง ถ้าจะถามผมเลยว่าผมนั้นรู้ไหม ก็บอกได้เลยว่าไม่รู้ แต่ผมนั้นก็ไปลองหาค้นดูว่ามันมีความหมายว่าอย่างไรบ้าง ผมนั้นก็ได้ไปเจอ Reddit ของฝรั่งที่เขาแปลมา ซึ่งตัวของผมนั้นก็จะเอาจากเขาได้แหละมาตีความ จะมีความหมายว่าอย่างไรมาดูกันเลย ซึ่งอักษรปริศนาตามฝาผนังที่เราเก็บได้นั้น มันก็คืออักษรโบราณของเกม Genshin ซึ่งถ้าหากจะถามว่ามีตัวอะไรบ้างนั้นอ่านอย่างไร มันก็มีคนรวบรวมไว้ในวิกิเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะสามารถแปลงไปเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษได้ แต่ประโยคและความหมายนั้นจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ มันนั้นจะต้องแปลเป็นภาษาละตินอีกทีนึง ซึ่งนั่นก็คือคอนเซปต์คร่าวๆของอักษรโบราณ แต่อักษรที่เราพบในถ้ำนี้จะแปลกไปนิดนึง คืออักษรทั้งเก้าที่เราพบนั้นจะแบ่งเป็นครึ่งบนและครึ่งล่าง ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องทำการมองรูปให้ออกและเทียบกันว่ามันคืออะไร แต่มันก็จะมี pattern ในการมองของมัน ก็คือประมาณนี้เลย ซึ่งก็คือจัดเซตเป็นกลุ่มตัวอักษร ห้า ตัว เรียงตามอักษร alphabet ภาษาอังกฤษ ซึ่งก็จะได้กลุ่ม ห้า ตัวประมาณนี้เลย ซึ่งก็คืออักษรด้านบนของอักษรโบราณที่เราเจอ ส่วนอักษรที่เป็นสีฟ้าก็คืออักษรด้านล่าง ซึ่งวิธีการคิดนั้นก็คือให้เราแทนตัวอักษรด้านบนกลับหลังกัน เราก็จะได้อักษรตัวด้านล่าง ถ้าใครไม่เห็นภาพนั้นก็จะประมาณนี้เลย ตัว A ก็คือตัว E ตัว E ก็คือตัว A ซึ่งก็ถ้าหากเราได้ตัวด้านบนนั้นก็จะสามารถได้ตัวด้านล่างด้วย ซึ่งตัวอักษรในบรรทัดบนนั้นก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ตัวของเรานั้นก็จะโฟกัสในอักษรตัวด้านล่างกัน ซึ่งตัวของมันนั้นก็จะคือตัวอักษรภาษาละตินให้เราไปแปลต่อ ซึ่งก็จะแปลได้ประมาณนี้เลยสำหรับตัวอักษรด้านล่าง มีคำว่าสวงสวรรค์ไปสู่แล้วก็หนาม ซึ่งสวงสวรรค์ในที่นี้น่าจะหมายถึงเซเลสเทีย ส่วนหนามก็คือเสาลอยได้ที่เราเจอในถ้ำ ซึ่งก็อาจจะตีเป็นประโยคได้ว่าเซเลสเทียนั้นได้ทำการส่งเสาลอยได้มายังที่นี่ หรือเซเลสเทียทำการโจมตีที่นี่โดยการปล่อยเสาลงมา ลงมาสู่บริเวณอารยธรรมโบราณที่อยู่ตรงบริเวณเหมือง ซึ่งนี่นั้นก็คือคำแปลในส่วนของจุดแรก ในส่วนคำแปลของจุดที่สองนั้นจะมีคำว่าไม่ การกลืนกินแบบพิเศษ พวกเขมือบหรือถูกกลืนกิน แล้วก็มีคำว่าถึงต่อ ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ไม่ได้เกี่ยวกัน ก็เพราะว่าประโยคนี้นั้นต้องนำมารวมกันและค่อยแปล ซึ่งมันก็จะเป็นสำนวนที่แปลได้เป็นภาษาอังกฤษก็คือ there is no easy หรือว่ามันไม่ง่ายเลย ซึ่งให้ตีความก็คือมันไม่ง่ายเลยที่จะทำอะไรบางอย่าง ซึ่งประโยคต่อไปนั้นจะมีความหมายเกี่ยวกับความตายและการคร่ำครวญ ซึ่งเมื่อรวมคำสองคำนี้ออกมาแล้ว มันก็จะได้เป็นสำนวนภาษาอังกฤษก็คือ I mourn the dead หรือก็คือฉันคร่ำครวญถึงผู้ตาย ซึ่งถ้าหากจะให้จัดประโยคและตีความให้สละสลวยก็คือ ฉันได้ไว้ทุกข์ให้แก่เหล่าผู้วายชน ซึ่งในประโยคต่อไปนั้นจะมีการพูดถึงอาเนีย บุตรแห่งกษัตริย์ราริง เป็นชื่อที่ปรากฏในปกรณัมของเทพนอร์สซึ่งอีกประโยคที่มีอักษร ไอ พี เอ็ม นั้น ผมหาความหมายของศัพท์นี้ไม่เจอจริงๆ ก็เลยไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร และตัวของแอกนอร์ในเกมนั้นก็คือชื่อของ Abyss Lector ธาตุไฟฟ้า ที่ตัวของเรานั้นเคยเจอบริเวณ Nameless Ruin ซึ่งประโยคนี้ก็อาจจะหมายถึงชื่อของเขาคนนี้แหละ โดยในประโยคต่อไปนั้นจะมีความหมายเกี่ยวกับหุบเหวห้วงลึกหรือ Abyss แล้วก็ยังมีความหมายเกี่ยวกับเส้นทาง ซึ่งความหมายในที่นี้ก็แปลตรงตัวได้เลยก็ประมาณว่าเส้นทางสู่ Abyss แต่ถ้าเป็นความหมายโดยนัยก็คือวิถีแห่ง Abyss ซึ่งในประโยคต่อไปนั้นจะมีการพูดถึงความหมายที่แปลว่าการดำรงชีวิต และคำที่มีความหมายเกี่ยวกับการเรียกหรือการเลือกต่างๆ ซึ่งเมื่อนำคำสองคำนี้มารวมกันแล้วมันจะได้สำนวนภาษาอังกฤษ I call the living หรือแปลตรงตัวฉันเรียกหาการมีชีวิต หรือถ้าให้ผมตีความประโยคนี้ก็คือฉันอยากมีชีวิตรอด โดยในคำต่อไปนั้นจะมีความหมายเกี่ยวกับความซื่อตรง ความซื่อสัตย์และความเคารพ แล้วก็มีคำว่า อีกิล ที่เป็นชื่อของเกษตรกรในบทกวีตามตำนานนอร์สแต่ถ้าเป็นในเกมก็คือชื่อของ Abyss Lector ธาตุไฟที่เราเคยเจอตรงบริเวณ Nameless Ruin ซึ่งข้อความในส่วนนี้นั้นก็จะได้ความหมายว่า อีกิลผู้ซื่อสัตย์ โดยในประโยคต่อไปนั้นจะแปลกหน่อยก็คือ ตัวของเรานั้นจะต้องเอาประโยคด้านบนนำมาเรียงใหม่โดยเริ่มจากตัวข้างหลัง ก็จะได้คำที่มีความหมายเกี่ยวกับความมืด ซึ่งเมื่อแปลออกมาก็จะได้ความหมายประมาณเกี่ยวกับความมืดอะนะ และในประโยคต่อไปนั้นจะมีความหมายที่ผมคิดนั้นอยู่ สอง ความหมาย ก็คือเวดี้หรือเวดัสเทพเจ้าแห่งความไม่แน่นอนของชาวโรมัน หรือวีดี้การมองเห็นหรือการได้เห็น ซึ่งไอวีดี้ก็คือสิ่งที่ฝรั่งเขาได้ตีความมา ส่วนเวดี้นั้นผมลองไป search หาดูเอง ก็ยังไม่แน่ชัดว่าประโยคนี้หมายถึงอะไร และในประโยคนี้ยังมีความหมายถึงการร้องไห้อีกด้วย ซึ่งก็อาจจะหมายถึงเทพวิเดียสได้ร่ำไห้ออกมา หรือฉันได้มองเห็นผู้คนร่ำไห้ ซึ่งหลังจากที่เราแปลตัวอักษรทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั้น แล้วก็รู้ความหมายโดยคร่าวๆของประโยค ตัวของผมนั้นก็จะตีความและแปลออกมาเป็นภาษาไทย ซึ่งในส่วนนี้นะมันจะต่างจากที่ฝรั่งก็สรุปอะนะ มาลองฟังสรุปในความคิดของผมกัน สวรรค์นั้นได้ส่งหนามมายังที่แห่งนี้แล้ว ซึ่งก็เป็นไปได้ยากที่เรานั้นจะต่อกรด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันนั้นได้เห็นเหล่าผู้คนร่ำร้องคร่ำครวญถึงผู้วายชน อีกิลและแอกนอผู้ซื่อสัตย์เอ๋ย จงมุ่งสู่วิถีแห่งอบิส เข้าสู่ความมืดมิดและเงาซะ ถ้าหากยังอยากมีชีวิตต่ออยู่ ซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เราได้จากอักษรทั้งเก้าประโยค จะเป็นการเล่าถึงการบุกโจมตีของเซเลสเทีย เพื่อทำลายอาณาจักรโบราณที่อยู่ตรงบริเวณนี้ โดยการส่งเสาคริสตัลลงมา เพื่อทำลายอารยธรรมโบราณเหมือนอย่างดราก้อนสปายหรือไม่ก็เกาะซูรุมิ ซึ่งในบริเวณเหมืองนี้ก็เช่นเดียวกัน โดยในอักษรโบราณทั้งเก้าจุดนี้ก็อาจจะหมายถึง ผู้คนในอารยธรรมโบราณนั้นถูกเซเลสเทียโจมตีลงมา และพวกเขานั้นก็ไม่มีทางเลือก ตัวพวกเขานั้นจึงต้องเข้าสู่ความมืดที่เป็นเหมือนดั่งคำสาป ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นฮิริชู เพื่อให้รอดพ้นจากการถูกสังหารจากเทพเจ้าบนเซเลสเทีย รักษาเผ่าพันธุ์ของตัวเองไว้ ถึงแม้ตัวเองจะรู้ว่าพลังแห่งความมืดนั้นมันอันตราย แต่ก็ยอมเลือกวิธีการนั้น โดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีใครมาช่วยพวกเขาอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมคิดมาในตอนนี้ ซึ่งในอนาคตนั้นตัวเกมจะเฉลยมาอย่างไรก็ต้องรอดูกัน โดยสุดท้ายแต่ก็ยังไม่ท้ายสุดนั้น ในระหว่างที่ผมนั้นกำลังค้นหาข้อมูลในการทำคลิป ผมนั้นก็ได้ไปเจอเพลงเพลงหนึ่งมา ที่ชื่อเพลงนั้นเกี่ยวข้องกับสองตัวอักษรในเก้าตัวอักษรที่เราเจอมา ซึ่งเนื้อเพลงก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย เพราะผมฟังไม่ออกอะนะ แต่สิ่งที่จะสื่อคือเพลงเพลงนี้นั้นเกี่ยวข้องกับระฆัง ซึ่งในเกม Genshin นั้นเราก็มีระฆังอยู่เหมือนกัน ก็คือ quest ที่เราต้องไปสั่นระฆังสองฝั่งของโบราณสถาน และตรงบริเวณใกล้ๆกับจุดที่เราสั่นระฆังนั้น ก็ยังมีตัวอักษรที่เขียนเป็นชื่อเพลงอีกด้วย ซึ่งการที่เราไปสั่นระฆังนั้นก็อาจจะหมายถึงสั่นระฆังไว้ทุกข์ให้กับเหล่าคนตาย แล้วก็สั่นระฆังภาวนาให้กับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือก็คือชาวครานเดียที่ตายไป หรือเฮเลชูที่ยังมีชีวิตอยู่ และดูลึกซึ้งนะเนี่ยเกมนี้ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลในที่ผมสรุปคลิปในช่วงครึ่งหลังนี้นั้น ก็อาจจะมีข้อที่ถูกบ้างหรือผิดบ้าง หรือข้อมูลหรือแปลไม่ตรงบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้เลย ซึ่งในคลิปนี้นั้นก็ต้องขอขอบคุณอัสตันเบรีย ชาว Reddit ที่นั่งแปลรูปภาพเป็นตัวอักษร ให้ผมนั้นได้มานั่งแปลภาษาได้อย่างง่ายๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Google Translate รวมไปถึง Latin Dictionary ที่ทำให้ผมนั้นสามารถทำคลิปนี้ขึ้นมาได้ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลย ใครติดตามผมมานานก็น่าจะรู้ว่าผมอ่อนอังกฤษแค่ไหนนะซึ่งสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันมาจนจบ ขอบคุณจริงๆที่รับฟังการสาธยายเรื่องราวของเจ้าของช่องนี้ ถ้าหากมีข้อมูลไหนตกหล่นผิดพลาดก็สามารถบอกกันได้ ใครมีอะไรก็สามารถมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ ผมนั้นรับฟังทุกคอมเมนต์เลยนะ ข้อมูลของผมนั้นอาจจะไม่ครบถ้วนที่สุด ยังไงก็มาช่วยแลกเปลี่ยนเสวนาข้อมูลกัน ซึ่งสุดท้ายในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไป สำหรับในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า